ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวมีธนาคารต่างชาติดำเนินกิจการในไทยหลายแห่งหากแต่ธนาคารที่เป็นของคนไทยนั้นมีเพียงแห่งเดียวคือแบงก์สยามกัมมาจลซึ่งเวลานั้นเกิดปัญหาขึ้นหากปล่อยให้แบงก์นี้ล้มละลายไปจะทำให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นในระบบธนาคารอีกทั้งธนาคารต่างชาติส่วนใหญ่มุ่งเอื้อประโยชน์แก่ชาติของตนเป็นสำคัญทำให้คนไทยต้องเสียเปรียบในการทำธุรกรรมกับธนาคารเช่นเสียดอกเบี้ยสูงกว่าเสียค่านายหน้าในการกู้เงินเป็นต้นล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 จึงได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เข้าพยุงฐานะของธนาคารสยามกัมมาจลจนสามารถรักษาธนาคารแห่งนี้ไว้ได้และเป็นสถาบันการเงินที่มีความมั่นคงจนถึงปัจจุบันและนี่คือกว่าจะเป็นไทย